กลับด้านก็ สุกก็กลับด้านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับแพนเค้กส้ม สูตรใช้โยเกิร์ตทำกินเองง่ายๆ หน้าตาดีมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนง่ายๆ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบก็มีง่ายๆแค่นี้เองค่ะ อันแรกเลยนะคะ เราจะใช้โยเกิร์ต โยเกิร์ตที่เป็นรสจืดนะคะ แล้วก็เราจะใช้ส้ม ส้มอะไรก็ได้นะคะ เจ๊ปานมีส้มแบบนี้ สองใบนะคะ แล้วก็เกลือเล็กน้อย น้ำตาลทราย ไข่ไก่หนึ่งฟอง แล้วก็แป้ง แป้งสาลีนะคะ เรามาเตรียมส่วนผสมง่ายๆกันนะคะ เราจะใส่โยเกิร์ตลงไปก่อนเลย ตามด้วยแป้งสาลี ใส่ลงไปเลยค่ะ ตอกไข่ลงไป น้ำตาล เกลือ และหั่นส้มมาหนึ่งลูก จะเอาแต่น้ำนะคะ บีบน้ำลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้าเนื้อกัน ให้กลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ได้แป้งแพนเค้กเนื้อเนียนเข้มข้นแบบนี้แล้ว เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ ในส่วนของส้มอีกลูกหนึ่ง เจ๊ปานจะปอกเปลือกส้มนะคะ แกะออกมาเป็นกลีบๆแบบนี้ค่ะ เราจะเอามาไว้เป็นท็อปปิ้ง ประดับแพนเค้กของเรา หั่นครึ่งแบบนี้ เอาเม็ดออกนะคะ หั่นอีกครึ่งนึงค่ะ ให้เหลือแต่เนื้อส้มสวยๆแบบนี้ค่ะ อันนี้หั่นทิ้งไปเลยนะคะ แล้วก็เอาเม็ดออก เม็ดออกแล้วก็หั่นให้เป็นเนื้อส้ม ให้เห็นแบบนี้ หน้าตาดีมากๆ เรามาตั้งกระทะไฟอ่อนๆแบบนี้นะคะ ไฟร้อนแล้วใส่แป้งแพนเค้กลงไปเลย ขนาดตามความชอบเลยนะคะ แผ่นเล็กแผ่นใหญ่ได้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วก็วางท็อปปิ้ง เป็นส้มที่เราหั่นเอาไว้นะคะ เพิ่มความสวยงาม แพนเค้กเริ่มร้อนด้านล่างแล้วนะคะ เราจะมากลับด้านกัน ค่อยๆแซะให้แป้งเขาหลุดออกจาก กระทะก่อน แล้วก็กลับด้านเลยนะคะ กลับด้านไปมาจนกว่าแพนเค้กจะสุกทั้งสองด้านเลยนะคะ เนื้อแป้งสุกทั่วแล้วก็เป็นอันใช้ได้ยกขึ้นได้เลยค่ะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งจะหมดนะคะ กลับด้านก็ สุกก็กลับด้านนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ แพนเค้กโยเกิร์ตส้ม ทำเองง่ายๆนะคะ น่าทานมากๆเลย ตักเค้กออกมาดูเลยนะคะ โอ้โห น่ากินมากๆ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อือหือ อร่อยมาก รสชาติกลมกล่อม ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆ และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ